ท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกมนี้นะครับเร็วๆเลยนะผมเกมนี้โอเคสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเข้า Twitter นะครับเข้าไปเลยนะครับเข้าไปเข้าไปเข้าไป ผมจะรีบกดหน่อยนะทุกคนเนื่องจากทวิตเตอร์มีแต่อะไรก็ไม่รู้นะครับโอเคกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วพี่เข้าตรงนี้นะครับ นี่นะกดเข้าไปเลย พิมพ์ชื่อนี้ไปนะครับ ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะมันเป็นภาษาอังกฤษนะผมไม่เก่งภาษาอังกฤษโอเคต่อไปนะครับกดตรงนี้นะครับเพื่อคนเข้ามาแล้วกดตรงนี้เลยนะนี่นะผมวงกลมไปนะครับกดไป ตามนั้นนะครับรีบๆมานะครับเสร็จแล้วก็มาถึงหน้านี้นะครับกดดาวน์โหลดไปนะครับมันจะถามอายุคุณก่อนนะว่าคุณเกินไหมนะครับให้คุณกดคำว่า I am over นะครับ I am all over นะครับ ต่อไปกดดาวน์โหลดนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ทุกคนกดคำว่า yes นะมันขึ้นมาในนี้กด yes นะให้อย่ากด no นะครับผมโอเคโหลดให้ Android และ iOS นะครับกดมาสองอันนี้นะครับเสร็จแค่นี้นะครับผมประมาณนั้นนะเสร็จแล้วก็ให้ทุกคนนะทำตามขั้นตอนการดาวน์โหลดของเครื่องคุณได้เลยนะครับโอเค ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ มันโหลดง่ายมากๆนะโอเค เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย